ก็สวัสดีนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะคะ ในรายวิชาของคุณครูก็คือ วิชาสถาปัตยกรรมไทย เป็นภาคต่อ สำหรับคลิปที่แล้วก็คือเป็นการเตรียมอุปกรณ์ที่จะทำเรือนเครื่องผูกนะคะ ในภาคต่อนี้ก็คือจะเป็น EP 2 สำหรับที่เราจะนำอุปกรณ์ที่เราเตรียมในคราวที่แล้วนั่นก็คือ ไม้ไผ่กระดาษที่เราสมมติขึ้นมานี่นะคะ เราจะนำมา ทำเป็นเรือนเครื่องผูก ซึ่งเป็น เรือนสถาปัตยกรรมไทย ของชาวบ้านนะคะ เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้วิธีการก่อสร้างเรือน ที่เป็นเรือนเครื่องผูก หรือเรือนไม้ไผ่ที่ ใช้การ บาก มัด เชื่อมกันด้วยการใช้วัสดุอย่างเช่น ตอก เถาวัลย์ เชือกป่านหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถที่จะผูกเรือนขึ้นมา มันก็เลยเป็นชื่อเรือน ขึ้นมาว่าเป็นเรือนเครื่องผูก อุปกรณ์สำหรับที่จะเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมี กาว เป็นกาวลาเทกก็ได้ แต่ลาเทกเนี่ย ข้อเสียก็คือว่ามันจะ ยึดติดได้ช้า หมายถึงว่าการแห้งของมันอะช้า แต่ถ้าเป็นกาวยูฮูหรือกาวยางน้ำอย่างเงี้ย มันจะสามารถที่จะยึดติดได้เร็ว คือมันแห้งเร็ว ติดปุ๊บก็คือสามารถที่จะเซตตัวและอยู่ได้เลยนะคะ นี่คือข้อดีเนาะ ก็จะมีดินสอด้วย ดินสอเพื่อที่ใช้ mark หรือเขียนขีดเพื่อที่จะ mark ตำแหน่งในการที่จะทำหุ่นจำลองนะคะ กรรไกรนะคะ กรรไกร สำหรับตัดกระดาษ ตัด แท่งวัสดุที่เรา จะใช้ทำหุ่นจำลอง หรือจะเป็นตัวคัตเตอร์ คัตเตอร์ก็ได้เหมือนกัน ใช้กรีดนะคะ การกรีดคัตเตอร์อาจจะต้องหาแผ่นรอง หรือไม่ก็ต้องเป็น ลักษณะกระจกเพื่อไม่ให้เกิดรอยนะคะ ถ้าไปกรีดบนโต๊ะ คัตเตอร์มันคมแน่นอนมันจะเกิดรอยขึ้นมา ดังนั้นการกรีดกระดาษหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ควรจะมีแผ่น รองตัด ซึ่งแผ่นรองตัดที่ขายทั่วไปที่เราเห็นอยู่ก็คือจะเป็นแผ่นยางสีเขียวๆซึ่งมีความหนา หรือเราอาจจะใช้แผ่นกระจกก็ได้ หรือแผ่นกระดาษที่มีความหนา อย่างเช่นแผ่นกระดาษที่เราเรียกว่าแผ่นกระดาษหลังรูป โฟโต้บอร์ด อะไรเงี้ยค่ะ เพื่อที่จะมาลองก็ได้ เพื่อให้การกรีดของเราไม่ทำให้พื้นผิว ของวัสดุมันเสียหาย แต่มันก็คือจะเกิดรอยในแผ่นที่รองของเรานะคะ และสิ่งสุดท้ายที่จะต้องมีและจำเป็นก็คือ ตัวสเกล หรือถ้าจะเรียกก็คือถ้าภาษาไทยก็คือไม้บรรทัดมาตราส่วน มีความสำคัญในการที่จะเทียบสัดส่วนหรือเข้าสเกล ให้กับ หุ่นจำลองที่เราจะทำนะคะ จริงๆแล้วถ้าเป็นอาคารหรือตัวบ้านเรือนจริงๆอ่ะถ้าสเกลจริงๆหรือขนาดของจริง1 ต่อ 1เราจะเรียกว่า1 ต่อ 1ถ้าเป็นขนาดเท่าของจริง1เมตรก็เท่ากับ1เมตร แต่เมื่อที่เราจะทำเป็นหุ่นจำลองนั่นหมายความว่า1เมตร ในของจริง อาจจะย่อส่วนลงมาให้เล็กลงนะคะโดยใช้การเข้าสเกล เข้าสเกลหรือมาตราส่วนที่มี ในตัวไม้บรรทัดตัวนี้นะคะเพื่อที่เราจะได้สัดส่วนที่มันเป็นการย่อส่วนอยู่ ย่อส่วนลงนะคะซึ่งมันจะมีตัว เลขนะคะเลขบอกอยู่ที่ตัวสเกลตัวนี้นะคะ มันจะเป็นมาตราส่วนในแต่ละด้าน ซึ่งจะขออธิบายในเรื่องของมาตราส่วนดังนี้ถ้าเราจะมองก็คือมันจะมีหลายมาตราส่วน ในที่นี้ขอให้ดูสเกลที่1 ต่อ 100อธิบายง่ายๆอย่างนี้นะคะ1 ต่อ 100คือหมายความว่าเราจะเห็นขีด ที่อยู่ในสเกล เป็น 1M ใช่ไหมคะนั่นหมายความว่า ในสเกลเนี้ย1ขีด 1M อัตราส่วน1จะเทียบเท่าของจริงเท่าไหร่คะ100เซนติเมตร100เซนติเมตรนะคะเท่าของจริง เท่ากับ100เซนติเมตรแสดงว่าอัตราส่วน1ในนี้เท่ากับของจริง100นะคะ100เซน100เซนก็คือเท่ากับ1เมตรนั่นเอง ซึ่งสเกลที่เราจะใช้ ในวันนี้นะคะในอัตราส่วนที่จะทำหุ่นจำลองเรือนเครื่องผูกนะคะขอแนะนำนะคะในการทำสัดส่วนก็คือ เป็นสัดส่วนนี้นะคะ1 ต่อ 25นั่นหมายความว่าสัดส่วนในนี้ในสเกล คือ1เมตรจะเท่ากับของจริงเท่าไหร่คะ25เซน25เซนนะคะ ดังนั้นของจริงจะต้องใหญ่กว่าอยู่แล้วแต่เราย่อส่วนจาก25เซนนั้นน่ะ มาเป็น1เมตรนี่คืออัตราส่วนนะคะดังนั้นวันนี้เราจะทำ หุ่นจำลองเรือนเครื่องผูกในมาตราส่วน1 ต่อ 25ให้นักเรียนนักศึกษาก็คือเตรียมอุปกรณ์มานะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำ วันนี้นะคะโครงสร้างที่จะทำก็จะเป็นโครงสร้างเรือนที่เป็นเสา คานที่เป็นคานไม้ไผ่ที่ใช้ยึด กับตัวเสา ซึ่งเป็นโครงสร้างที่สำคัญที่จะทำให้องค์ประกอบของเรือนนั้นแข็งแรงและอยู่ได้ แล้วมันจะมีส่วนเสริมขององค์ประกอบของเรือนเครื่องผูกก็คือ มันจะมีเสาที่เรียกว่าเสาหมอที่จะเสริมเข้าไป ซึ่งเราจะได้เริ่มทำกันนะคะ